เกิดในที่ที่ดีถ้าดีแน่เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้เกิดที่ดีแล้วแย่ไม่ถมไปเกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าไปดีนะครับทุกๆสิ่งทุกอย่าง เป็น สิ่งที่ดีงามนะเป็นสิ่งที่ดีงามงานอะไรก็ทำได้นะถ้าเราไม่เลือก หนักเบาเราก็สู้นะ อะไรที่เขาทำได้เราก็ต้องทำให้ได้นะครับต้องทำให้ได้ แต่ต่อไปก็จะมีสภาพร่างกายที่ทำไม่ได้นะครับสภาพร่างกายที่ แย่ แต่จิตใจไม่ได้แย่นะ สู้ตลอด แต่ร่างกายยังไม่แข็งแรงพอนะครับ ก็อันไหนที่หนักช่วยใครไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะครับ บางสิ่งบางอย่าง ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ เนี่ยต้นไม้ต้นนี้ที่มันล้มนะตัดเองนะครับ ว่าจะแบกขึ้นมาเองนะ แบกไม่ไหว โอ้ บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราพิจารณาดู ว่ามันดีขนาดไหนนะครับ การฝึกทำนะครับเราก็จะรู้ว่าวิธีการกระบวนการเขาทำยังไง ตัดยังไงแก้ไขยังไง ทำไมเขา ตัดข้าวแบบนี้ทำไมเขาตัดต้นไม้แบบนี้ทำไมถึงตัดแบบนี้ ตัดแล้วมันจะไม่เข้ามือเข้าขาทำยังไงนะครับ ตัดแล้วก็เก็บให้เกลี้ยงเก็บให้สะอาด สวัสดีครับอานันต์รายงาน